สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนก็จะมาชี้แจงเรื่องงานสั่งทอนะคะ ตอนนี้อาจจะช้าหน่อยเพราะว่า ไหมเนี่ยเลี้ยงไม่ทันนะคะ แต่อย่างไรพี่ๆอดใจรอนะคะ ได้ครบทุกท่านแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ